สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ ไม่สามารถโปรโมท Facebook Fanpage ได้ยิงแอดไม่ได้นั่นเองครับ EP 2 แบบละเอียดขอคนละ1 Subscribe ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนมากคุณผู้ชมใช้มือถือยิงแอด วันดีคืนดีขึ้นโชว์ไม่สามารถโปรโมทได้ทุกโพสต์ครับต้องเช็คดูก่อนว่าเพจของคุณอยู่ในสภาพที่ดีไม่ได้ละเมิดอะไรของ Facebook ต้องแบ่งเป็นคนละหัวข้อนะครับ ถ้าเพจมันโอเค ไม่น่าจะละเมิดแต่มันขึ้นไม่สามารถโปรโมทได้แบบนี้ เป็นกันทุกคนครับร้อยละ 90% ขึ้นไป เขาบังคับให้คุณยืนยันตัวตนผ่านบัตร ไม่ว่าจะใบขับขี่บัตรประชาชนและบัตรทางราชการออกให้ ต้องอัปโหลด แต่ว่าหลายคนกดไม่เป็นไม่รู้ว่าจะเข้าไปหน้าไหนในส่วนมือถือบอกเลยว่ายากมากนะครับผมไม่ขออธิบายเรื่องอัปโหลดผ่านมือถือนะเพราะมันต้องเข้าผ่านเบราว์เซอร์ยุ่งยากเหลือเกิน ใช้คอมเอาชัวร์ๆแต่เข้าเฟซในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ลิงก์ที่เข้ามาจริงๆแล้วมันก็คือหน้าตัวจัดการโฆษณา Facebook นั่นเองครับ จะเข้าท่าไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ มันเข้าได้หลากหลายช่องทาง ในส่วนลิงก์ที่เกี่ยวข้องคือคลิกปุ๊บเข้าปั๊บ เมนู 9 จุดครับ คลิกไปที่คุณภาพบัญชีครับ สรุปว่า Facebook มันจะบล็อกบัญชีโฆษณาใหม่ๆ 90% ขึ้นไปครับ ใครเพิ่งเปิดเขาจะปิดบัญชีทันที ไม่ต้องตกใจกับคำแจ้งเตือนเหล่านี้นะครับ บัญชีของคุณถูกจำกัดหรือถูกปิดต่างๆ สรุปนะครับ สรุปว่าแค่คุณส่งคำขอให้ตรวจสอบนะครับ ไม่หน้าใดก็หน้านึงละนะครับ เข้ามาแล้วในคุณภาพบัญชีเนี่ยนะ คุณก็ลองคลิกหน้าภาพรวมสถานะบัญชี คลิกดูรายละเอียดต่างๆนะครับ รวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับบัญชี เช็คดู แล้วมีปุ่มดูรายละเอียดคุณก็คลิกไปตามนั้นนะครับ ส่วนมากหน้าที่เข้ามาคือหน้าบัญชี Facebook ที่เด้งเข้ามาแบบนี้ ปลายทางสุดท้ายคุณคือคุณต้องคลิกส่งคำขอให้ตรวจสอบ ปุ่มสีน้ำเงินฝั่งขวามือ เมื่อคุณคลิกสำคัญมากๆนะครับ เมื่อคุณคลิกดำเนินการต่อเนี่ย เขาให้เวลาคุณ 30 วัน ถ้าคุณไม่อัปโหลดบัตร อัปโหลดแล้วมีปัญหาบัญชีของคุณจะถูกปิดถาวรนะครับ ต้องเตรียมดังต่อไปนี้นะครับ บัตรประจำตัวที่ทางราชการออกให้ที่มีหน้าคุณโชว์ขึ้นมา มีชื่อเด้งขึ้นมา หน้าบัตร บัตรอะไรก็แล้วแต่ครับ ส่วนตัวผมอัพใบขับขี่เข้าไป มันก็อนุญาตนะครับ ชื่อมันต้องตรงกับบัตรเครดิตของคุณที่เพิ่มวิธีการชำระเงิน บัตรเครดิตต้องตรงกับบัตรที่คุณอัปโหลดนะครับ ไม่ใช่ชื่อนึงบัตรเครดิตเป็นของคุณพ่อ แล้วคุณอัปโหลดประชาชนของคุณเข้าไปคนละชื่อมันไม่ตรงกันแบบนี้ โดนปิดถาวรนะครับ ชื่อต้องตรงนะ เมื่อคลิกดำเนินการต่อมีเวลา 30 วันนะครับ ในกรณีที่เขายอมรับเขาปลดบล็อกส่วนตัวผมใช้เวลา 3 วัน บัญชีโฆษณาก็กลับมาเริ่มยิงแอดได้แล้ว บางคนรอไปถึง 15 วันนะครับ ดังนั้นถ่ายรูปบัตรต่างๆนะครับ ที่มีรูปของคุณและชื่ออย่างชัดเจน ถ่ายให้ชัดเจนที่สุดนะครับ ด้วยความคมชัดสูง พยายามเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เกือบเต็มกรอบของกล้องนะครับ เพียงเท่านี้ครับ รอไม่นาน 3 วันถึง 15 วัน เขาก็จะปลดบล็อกให้คุณครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ